หลังนักแสดงสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช และคุณแม่ของพิ้งกี้ถูกควบคุมตัวในคดี Forex ทรี ดี ที่ทัณฑสถานหญิงกลางไป เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทั้งสองคนต้องอยู่ในแดนกักตัว ห้า วัน สังเกตอาการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจะเข้าสู่แดนแรกรับและทำกิจกรรมต่างๆได้ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมทั้งคู่มีความเครียดและกังวลน้อยลง และวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม คืนที่สอง โดยผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางบอกว่า พิ้งกี้กับคุณแม่นอนหลับปกติตลอดคืนไม่ลุกมากลางดึก จากนั้นก็ใช้ชีวิตและทานอาหารได้ปกติ โดยทางเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ได้เผยเผยข้อมูลต่อว่าทางทนายความได้เข้าพูดคุยผ่านวิดีโอคอล จะมีการกักตัวเบื้องต้น ห้า วัน และอีก เจ็ด วันจะเข้าไปในจุดที่เรียกว่าห้องกันชน รวมทั้งหมด สิบสอง วัน โดยผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางยังได้เผยว่าทั้งคู่ไม่ได้มีอาการฟูมฟายหรือร้องไห้อะไร อย่างไรก็ตามในเรื่องของคดีความก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ